สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเดินสายไฟร้อยท่อลอยนอกผนังของตัวบ้านนะครับ ปกติแล้วบ้านสร้างใหม่ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ของโมเดิร์นหรือปั้นหยาหรือตึกสูงหลายๆชั้นก็ตามนะครับ การทำไฟเขานิยมการฝังท่อร้อยสายเข้าไปในผนังของอาคาร เขาบอกว่าแบบนี้จะดูดีนะครับ สวยงามไม่รกหูรกตา การที่เดินลอยร้อยท่อออกมาภายนอกเขาบอกว่ามันเกะกะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับผมว่าการมองของแต่ละคน หรือว่าความสวยงามของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนคนที่ชอบแบบสไตล์ล็อกๆแบบแข็งๆ การเดินร้อยท่อออกมาภายนอกก็จะดูสวยงามอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมว่าขึ้นอยู่กับตัวแปรองค์ประกอบที่สำคัญด้วยนะครับ ถ้าเราจะทำแบบฝังก็อาจจะใช้งบในการทำมากนิดนึง แต่ถ้าเราจะเดินลอยออกมาภายนอกก็อาจจะใช้งบถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราเดินลอยการซ่อมดูแลบำรุงรักษาก็ง่ายนะครับ การเช็คการตรวจสอบการซ่อมง่าย หรือเราจะต่อพ่วงหรือขยายออกไปยังจุดต่างๆ ก็ทำง่ายนะครับ ซึ่งแตกต่างกับงานฝัง ซึ่งจะทำได้ยากกว่านะครับ จึงอยากจะมาแนะนำวิธีการเดินสายไฟร้อยท่อนอกผนังของตัวบ้านนะครับ สำหรับคนที่มีงบไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นหลังเล็กๆนะครับ ที่สามารถทำตามหัวไร่ปลายนาหรือบ้านพักอากาศนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ใช้งานนะครับ ก็จะมีท่ออ่อน PVC นะครับ สายไฟตู้คอน sumer ขนาด 4 ช่องบล็อกฝาครอบสวิตช์ทีนี้เรามาดูเมนภายนอกเราก็จะใช้สาย VAF 2x6 นะครับ แล้วก็กาวเป็นเบอร์ 4 เราใช้ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าเลยนะครับ ถ้าเป็นเมน 2.5 กาวก็จะเป็น 1.5 ถ้าเมนเบอร์ 4 กาวก็จะเป็น 2.5 เมนเบอร์ 6 ก็จะเป็นเบอร์ 4 นะครับ หรือเบอร์ 10 กาวก็จะเป็นเบอร์ 6 ก็จะไล่ไปตามขนาดของสายเมนนั่นแหละครับ แล้วก็จะเดินร้อยท่อจับก้ามปู เดินเข้ามาตามคานเหล็กของตัวบ้านเลยนะครับ จุดแรกที่เราทำการร้อยสายก็คือเมนภายนอก ขนาดสายที่เราใช้ก็จะเป็น VAF 2x6 นะครับ ส่วนท่อที่เราทำการร้อยก็จะเป็นขนาด 4 หุนหรือ 1/2 PVC สีเหลืองนะครับ การทำงานหรือว่าสอดสายลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ เมื่อเราทำการสอดสายจึงจับก้ามปูแล้วก็ยึดเดินไปตามคานนะครับ แต่ถ้าเราจับท่อไปก่อนแล้วสอดสายทำงานคนเดียวก็จะทำงานยากนิดหนึ่งนะครับ ครับเมื่อถึงจุดหักมุมนะครับ ก็จะมีวิธีการหักมุมอยู่หลายแบบด้วยกัน แล้วแต่ช่างแต่ละคนที่ถนัดนะครับ บางคนก็อาจจะใส่ข้องอหัก 90 องศา หรือบางคนก็อาจจะดัดท่อนะครับ การดัดท่อของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าดัดท่อจะต้องฝีมือนิดหนึ่งงานถึงจะออกมาดูดีแล้วก็เนียบ ถ้าดัดออกมาแล้วงานไม่สวยท่อพับท่อบีบเข้าไปนี้งานออกมาแล้วก็ดูไม่ได้เลยนะครับ ส่วนแบบที่ 3 ก็จะใช้ท่ออ่อนในการดัด ส่วนงานของเราก็จะใช้ท่ออ่อนนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะหัก มุมไปตามมุมต่างๆ ได้ดีที่สุด แล้วก็ใช้เวลาในการทำงานก็ง่ายด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดตั้งตู้คอน sumer ขนาด 4 ช่องไว้ก่อน แต่ส่วนลูกอย่าเพิ่งประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อเราจะได้เดินสายร้อยท่อเข้ามายังตู้ได้ ก่อนอื่นเราทำการ mark แล้วก็ใช้ระดับน้ำในการวัด เสร็จแล้วก็เจาะรู เจาะรูก็จะมีอยู่ 4 รูด้วยกัน เมื่อเราทำการเจาะรูเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ฝังปุ๊ก PVC เบอร์ 6 เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าดอกสว่านเราใช้ 6 มิลในการเจาะ เมื่อเราทำการฝังปุ๊กก็ขันสกรู 2 ตัวบนก่อน จึงทำการติดตั้งตู้คอน sumer ห้อย แล้วก็ใช้ระดับน้ำวัดระดับความเที่ยงตรงนะครับ เมื่อวัด เที่ยงตรงเสร็จก็ยึดสกรูให้แน่นเลยนะครับ ทีนี้ครับ ครับเมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จ ต่อไปเลยนะครับ เราก็ทำการสอดสายเมนที่เราหักโค้งมารอไว้ เมื่อเราติดตั้งตู้เสร็จเดินท่อขึ้นไปเราก็สอดสายลงมายังตู้คอน sumer ชุดที่ 1 เมื่อชุดที่ 1 เสร็จทีนี้ก็จะเป็นท่อชุดที่ 2 ก็จะเป็นเมนภายในที่ออกไปจ่ายยังตัวบ้าน ตามจุดที่แบบเขากำหนดนั่นแหละครับ เมื่อเราทำการติด หรือว่าเดินท่อชุดที่ 2 เสร็จ เราก็จะทำการเดินสายเมนชุดภายใน สายเมนชุดภายในเราก็จะแบ่งออกเป็น 4 ชุดด้วยกันนะครับ เพราะว่าเมนย่อยของลูกสะกิดก็จะมี 4 ตัวด้วยกัน เมนย่อยเราก็จะใช้เป็น 2.5 แล้วก็เบอร์ 4 นะครับ ตามจุดที่ใช้ไฟว่าจุดไหนใช้ไฟมาก จุดไหนใช้ไฟน้อยนะครับ จุดที่ใช้ไฟแสงสว่างก็อาจจะใช้ 2.5 เป็นเมน ส่วนจุดที่มีปลั๊กจำนวนมากๆ เราก็อาจจะใช้เมนเบอร์ 4 นะครับ เมื่อเราทำการสอดสายลงไปยังตู้คอน sumer เสร็จก็ร้อยท่อเดินมายัง จุดที่เราจะทำการแยกก็ใส่บล็อกแยกนะครับ ส่วนน้ำเงินก็เป็น neutral แดงก็เป็นลายเขียวเป็นกาวนะครับ จุดนี้ก็จะไปจ่ายยังหลอดไฟ ตัวนี้ก็เป็นชุดหลังบ้าน ตัวนี้ก็จะมายังสวิตช์ปลั๊กนะครับ ภายในห้อง ก่อนที่เราจะทำการสอดสายร้อยท่อลงมาจ่ายภายในห้อง ก่อนอื่นเราจะต้องเจาะนะครับ แล้วก็ฝังปุ๊ก ยึดบล็อกลอยขนาด2x4 2 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่ 1 ก็จะเป็นสวิตช์2ตัว แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นปลั๊กกาวคู่ ทำการยึดแล้วก็ขันสกรูให้แน่นทั้ง2ตัวให้ได้ระดับเดียวกันนะครับ ครับเมื่อขันเสร็จเพื่อความมั่นใจก็ใช้ระดับน้ำในการวัดความเที่ยงตรงนั่นแหละครับ ก็โอเค หลังจากนั้นก็ ยึดท่อจับท่อโดยก้ามปูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการสอดสาย กับเมื่อเราทำการยึดท่อเสร็จนะครับอย่าเพิ่งประกบเข้าไปในก้ามปูหมดทุกตัวนะครับทำการสอดสายลงมายังบล็อกที่เราทำการติดตั้งเอาไว้ก่อน เมื่อเราทำการสอดสายลงมาบล็อกชุดที่1เสร็จ ทีนี้เราก็จะร้อยสายไปจ่ายยังอีกจุดภายนอก นะครับ เป็นเมนจุดภายนอก หรือห้องโถง สำหรับห้องโถงเราก็จะทำการฝังบล็อกเป็นชุดที่2คล้ายๆกับชุดที่1นั่นแหละครับ ก็มีขนาด4x4แล้วก็ 2x4 ทำการเจาะแล้วก็ยึดสกรูให้แน่นมี connector อยู่ที่หัวบล็อกด้วยเวลาต่อท่อลงมา ท่อก็จะได้แน่น เมื่อยึดเสร็จก็ใช้ระดับน้ำในการวัดความเที่ยงตรงเหมือนเดิมนั่นแหละครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเจาะ ฝังปุ๊กยึดก้ามปูเพื่อที่จะเดินท่อลงมายังบล็อกที่เราทำการติดตั้งเอาไว้นะครับ สำหรับห้องโถงเราก็จะทำการติดตั้งตลับแยกหรือบล็อกแยกสายอีก1ชุด เพื่อที่แยกจุดไปจ่ายตามจุดต่างๆ จุดที่เราทำการติดตั้งเอาบล็อกเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะมี สายทีวี แล้วก็โคมไฟ3ชุดมีปลั๊กเกาคู่อีก1ชุด เราก็ทำการแยกลงมาจ่ายไปจ่ายตามห้องน้ำ ทีนี้ก็ทำการสอดสายลงมายังบล็อกที่เราทำการติดตั้งเอาไว้นะครับ เมื่อสอดเสร็จ ทีนี้จุดอื่นเราก็แยกสายไปจ่ายยังจุดอื่นอีก ก็โดยการเดินท่อร้อยท่อจับก้ามปูเดินไปอีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ กับเมื่อเราทำการเดินสายไฟไปจ่ายตามจุดต่างๆ เสร็จเรียบร้อยงานไฟเราก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับงานต่อไปก็จะเป็นงานสีเข้ามาทำการเก็บเข้ามาทำการทาสีงานกระจก แล้วก็ทำการติดสุขภัณฑ์บานประตู สำหรับงานไฟของเราก็จะไปพบกันในตอนที่2ก็คือตอนจบนะครับ ก็คือการต่อวงจรของตู้คอน sumer แล้วก็การติดตั้งปลั๊กสวิตช์ไฟพร้อมกับดวงโคมไฟนะครับ